จากกรณีที่ 3 นักแสดงคนดังนะคะ อย่างคุณเอ พศิน คุณเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ แล้วก็คุณอั้ม อธิชาติค่ะ มีการถูกโยงข่าวเมาส์ค่ะ ถูกโยงข่าวเมาส์ข่าวลือค่ะว่าเจ้าพ่อนาคาอกหักจากนางเอกซุปตาสายมูที่เพิ่งเลิกสามีแล้วก็ซุ่มคบกันแต่ว่าไปไม่รอด ซึ่งฝ่ายชายตามง้อก็ไม่เป็นผลค่ะ เพราะว่านางเอกหันไปคบพระเอกกล้ามปู ที่เริ่มมาเดินสายมูเช่นกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ค่ะมันก็มีการโยงไปที่ทั้ง 3 ท่าน ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านคุณเอ พศินก็ได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสข่าวเมาส์ดังกล่าวค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีการโยงมาที่ตัวเขาแบบมันไม่ใช่การใบ้แบบตัวย่ออักษรย่ออะไรใด ๆ แต่ว่ามันเป็นการยิงตรงไดเรกมาที่ตัวตนของเขาเลยกับคุณเจนนี่แล้วก็คุณอั้มซึ่งเขาก็บอกว่าหลายๆคนมองว่าเขาอกหักจากคุณเจนนี่เขาก็บอกว่าเขาอกหักตลอดเวลาแต่ว่าไม่ใช่จากคุณเจนนี่เพราะเขาไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์และเขาก็คิดว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันหลุดออกมาว่าเขาสนิทกับคุณเจนนี่อะไรทำนองนี้เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่ามันมาจากคนใกล้ตัวที่หลุดความสัมพันธ์ออกมาและเมื่อโดนถามว่าสรุปแล้วจีบไหมคุณเอ พศินบอกว่ายังไม่เคยพยายามจีบมันคือการทำงานก็เลยจีบกันไม่ได้ แล้วอีกอย่างเขาก็บอกว่าคุณเจนนี่เนี่ยเพิ่งแถลงข่าวว่าเลิกกับสามีไป ซึ่งเวลาตรงนี้เขาบอกว่ามันควรสักประมาณปีหนึ่งเราถึงจะเริ่มทำอะไรแบบนั้นแต่เขาก็บอกว่าซึ่งพอผ่านไปแบบปีนึงแล้วพลังของเขาอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ อีกทั้งค่ะเขามีการพูดถึงคุณเจนนี่ว่าเห็นความธรรมชาติความเป็นผู้นำของคุณเจนนี่ ซึ่งหากผู้ชายคนไหนเนี่ยจะคบกับคุณเจนนี่เขาบอกว่าต้องแกร่งมากๆแล้วก็ต้องรักมากๆ และเขาก็นับถือในความอดทนของคุณเจนนี่ค่ะ ซึ่งการแสดงออกมันตรงข้ามกับตัวตนของคุณเจนนี่มาตลอด และตั้งแต่มีข่าวออกมานะคะ คุณเอ พศินก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกับคุณเจนนี่เลยซึ่งเขาก็บอกว่าถึงผมจะเป็นนักแสดงสมทบ ผมมองเขารุ่นน้อง เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นซุปตา ก็คือมองเป็นรุ่นน้อง ไม่ได้มองเขาที่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยความห่วงใยมันก็คือจากพี่ชาย ซึ่งระยะเวลาที่รู้จักกันประมาณ 3 เดือน อีกทั้งคุณเอ พศินค่ะ ก็ยอมรับว่ารู้สึกดีกับคุณเจนนี่ตั้งแต่เล่นละครด้วยกันเมื่อ 12 ปีก่อน และทุกวันนี้ค่ะ ก็ยังรู้สึกดีแล้วก็นับถือ มันเป็นความนับถือที่ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้เนี่ยถึงเก่งได้ขนาดนี้ แต่ว่าโลกไม่รู้เลย วันนี้ผมออกมาบอกว่าเขาเป็นคนมีคุณค่าและมีความกตัญญูเขาทำทุกอย่างที่พ่อแม่ทำได้ โดยที่ไม่ออกมาบอกใครตลอด 6 ปี พร้อมกับตอบคำถามเขาว่ามีความรู้สึกเกินเลยไหมในฐานะผู้ชายเขาก็บอกว่ามันพร้อมที่จะเกินเลยถ้าเขามีการตอบรับแต่ว่านี่มันไม่มีเขาเห็นเราเป็นพี่ชายและเราก็ให้เกียรติคำว่าให้เกียรติกันมันสำคัญมากๆในทุกความสัมพันธ์เขาปฏิเสธเราไม่ได้แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาอย่างที่บอกมันต้องใช้เวลาเพราะเราทั้งสองคนก็มีลูกและความสัมพันธ์กับคุณเจนี่ในตอนนี้เขาก็บอกว่ามีการถอยออกมาแล้วค่ะตอนนี้เขากลับมายืนอยู่ที่เดิมหากอนาคตเนี่ยมีโอกาสร่วมงานกันเขาก็บอกว่าร่วมงานกันได้เขาไม่ติดสามารถเจอกันได้แต่ถ้าข่าวที่ออกมาเป็นแบบนี้เพื่อจะเป็นการโปรโมทอะไรบางอย่างแล้วใช้ตัวเขาเป็นเครื่องมือเขาบอกว่าเขาขอเชิญไปโหนกระแสผมไม่ยอมเหมือนกันผมคิดว่าการที่เอาชีวิตคนคนหนึ่งมาโปรโมทอะไรบางอย่างที่คุณทำร่วมกันผมว่ามันไม่โอเคเพราะผมไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังทุกอย่างซึ่งเขาบอกว่ามันมีเบื้องหลังทั้งหมดและเขาเชื่อว่าที่สื่อเอามาลงเนี่ยเขาคงรู้สึกว่าอยากให้ข่าวนี้มันเคลียร์ให้มันชัดๆแต่ผมว่าข่าวแบบนี้มันก็รุนแรงแล้วก็ไม่เป็นธรรมกับตัวของคุณเจนนี่ซึ่งผมเห็นตัวตนของเขาทั้งสองคนหมายถึงคุณเจนนี่แล้วก็คุณอั้มนะคะเขามองว่าทั้งคู่ค่ะน่ารักเขาก็เลยต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่ทั้งนี้ใดๆอะค่ะการที่เขาบอกว่าถอยออกมาจากความสัมพันธ์ของคุณเจนนี่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้จีบแต่ที่บอกว่าถอยก็คือลูกของเราเคยทำกิจกรรมด้วยกันนู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เลยจะถอยออกมาลูกๆก็อาจจะไม่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเหมือนเดิม
อรุณสวัสดิ์ครับ อยู่บึงกาฬนะครับกำลังจะไปวัด วัดป่ามุงชัยในวันวาเลนไทน์จริงๆแล้ว วันแห่งความรักเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นวันที่14วันเดียวนะครับ มันควรจะเป็นทุกวันเพราะว่าสิ่งที่ทำให้โลกน่าอยู่ก็คือความรัก สิ่งที่ขอพรจากเทพไม่ได้คือความรักเพราะว่าความรักเป็นสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงและผันผวนได้เสมอ และนั่นแหละครับคือเสน่ห์ของ ความรักเพราะมนุษย์ชอบอะไรที่ ไม่สามารถคาดเดาได้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นขอให้อยู่กับเสน่ห์นี้ได้ไม่ว่าความรักคุณจะดีหรือไม่ดี จะขอให้คุณมีความจริงใจนะครับ มีความมั่นคงแล้วก็มีความซื่อสัตย์ กับความรักนั้นเพราะว่า เราทำสิ่งใดสุดท้ายแล้ว ปลายทางเราก็จะได้สิ่งนั้น ขอเป็นกำลังใจให้กับความรัก ของคุณทุกคนที่มีนะฮะแล้วก็ดูแลความรักคุณให้ดี นะครับให้ความสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม แล้ว คุณจะมีความสุข มันจะมีพลังบางอย่างผลักดันและหนุนให้ชีวิตเราดำเนินต่อไปอย่างมั่นคง แม้ว่าจะไม่สมหวังก็ตามนะครับ นี่ก็ ขอบอกว่าคุณแม่ครับคุณพ่อโกอินเตอร์แล้วคุณยายก็โกอินเตอร์แล้วตอนนี้ก็มีคุณแม่ แล้วก็มีญาติที่ผมรักมีลูกชายที่รักมากๆนะครับ มีกัลยาณมิตรที่ดีเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่มีความรักแล้วก็ปรารถนาดีต่อกัน จงมีแรงผลักดันที่มีความโชคดีมีความรุ่งเรืองสืบไปสุขภาพร่างกายที่ อาจจะมีปัญหา เจ็บป่วยหรือว่าไม่แข็งแรง วันหน้าต่อจากนี้ไปทุกคน มีสุขสมปรารถนาและมีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นทุกวันทุกวันตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันนี้เป็นต้นไปครับ Happy Valentine ในวันละ เจอนะลูกชาย
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว